ได้รับหนังสือพุทธมนต์ ฝึกตนให้รู้ตื่นเบิกบาน สร้างสะพานบุญ ข้ามภพข้ามชาติต่อไป ความรู้สึกแรกนะครับ ก็รู้สึกดีใจ พอเปิดไปที่หน้าที่ 2 กับหน้าที่ 3 ครับ ยิ่งมีความประทับใจ เพราะได้เห็นรูปพ่อแม่ครูอาจารย์ มีหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ แล้วก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร มีความรู้สึกว่าเหมือนท่านมาเยี่ยมนะครับ เปิดไปหน้าถัดไป เป็นรูปท่านเจ้าคุณอาจารย์ ท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาวชิโรดม เจ้าอาวาสวัดเทพเจติยาจารย์ เหมือนท่านมาเตือนบอกว่าให้ทำสมาธิเดินจงกรมนะ แล้วก็เนื้อหาข้างในครับของหนังสือเล่มนี้ สมบูรณ์แบบไปด้วยบทสวดมนต์ต่างๆ พร้อมทั้งคำแปล ถ้าหากว่าเราสวดมนต์แล้วเราทราบความหมาย เราก็จะมีความรู้สึกว่าเกิดปัญญาขึ้นด้วย ไม่ใช่สวดเฉยๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญในปกหลังนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือมีรูปของคณะสงฆ์วัดเทพเจติยาจารย์ ซึ่งท่านเป็นกำลังสำคัญนะครับ ในการก่อให้เกิดการถ่ายทอดสดออนไลน์ สวดมนต์พร้อมกันนะครับ ในโครงการพิเศษ โครงการทำดี 101 วัน บูชาพระคุณแม่พ่อสานต่อปณิธาน ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ขออนุโมทนาสาธุกับคณะผู้ทำงานทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคณะผู้ดูแล ครูพี่เลี้ยงต่างๆ ซึ่งทำงานกันอย่างขมักเขม้น ตลอด 101 วัน ซึ่งเป็นการทำงานที่ต้องมีความเสียสละนะครับ เพราะว่าทำงานทั้งเช้าทั้งเย็น ก็ก่อให้เกิดสะพานบุญที่ยิ่งใหญ่ที่พี่น้องชาวพุทธศิษยานุศิษย์ในพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศได้มาร่วมทำบุญกัน อยากให้มีโครงการดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่มีส่วนร่วม และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านเช่นกันที่ได้เข้ามาสวดมนต์ เป็นการช่วยกันอย่างที่ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกว่า อัญญมัญญัง อาศัยซึ่งกันและกัน ทำให้วันไหนที่ไม่ได้มาสวดมนต์ก็มีความรู้สึกว่าขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง ขออนุโมทนาบุญอีกครั้งนะครับกับทุกๆท่าน สวัสดีครับ